เอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยสวัสดีนะครับผมจะมาสอนลูกข้างชิ่งอ่ะมันจะมี2แบบนะครับอันนี้สมมติตบข้างชิ่งเนาะอันนี้ขาวต่ำกว่าลูกเป้า มันก็จะมีขาวเท่าลูกเป้าแล้วก็ขาวเลยลูกเป้านะครับ ขาวต่ำกว่าลูกเป้าเนี่ยเจอบ่อยนะครับวิธีตบก็ไม่ยากนะครับใช้ครึ่งใบเป็นตัวกำหนดเนาะแล้วเราเดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่าจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมบอกให้นะครับ แต่ตอนนี้ มาดูนะว่ามันจะใช้ได้กับลูกด้านนี้ด้วยนะ อย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ <coughs> อย่างเงี้ย เห็นไหมครับอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับถ้าขาวไปหาหลุมแล้วขาวต่ำกว่าลูกเป้าเห็นไหมครับมันจะมีขาวเท่าลูกเป้าต่ำลูกเป้าสูงกว่าลูกเป้านะอันนี้ขาวต่ำกว่าลูกเป้านะครับใช้ครึ่งใบเป็นตัวกำหนดนะครับ เห็นไหมครับ จะใช้ครึ่งใบเป็นตัวกำหนดนะครับ <coughs> คราวนี้เรามาจะดูก่อนว่าอ้าวแล้วจะรู้ได้ไงวะว่าต้องแทงยังไง <laughs> ไม่ยากครับผมนะเดี๋ยวผมจะสอนให้แบบละเอียดเลยนะครับวันนี้วันดีแน่นอนนะครับแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงน้ำกินท่าเสร็จมาดูกันนะครับ เราจะดูอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดขาวไปหาหลุมเราจะตบแดงไม่ดีนะขาวไปหาหลุมผ่านดำนะมันจะมีช่องไฟอยู่ตรงนี้เห็นไหมหนึ่งช่องถ้าหนึ่งช่องแทงครึ่งใบ ถ้าหนึ่งช่องแทงครึ่งใบนะครับ <coughs> มันโดยประมาณนะผู้ชมมันอาจจะไม่เป๊ะนะครับแต่ว่ามันได้หลักการนะครับเห็นไหมถ้าช่องไฟห่างหนึ่งช่อง แทงครึ่งใบนะครับ เล็งไปครึ่งใบได้เลยนะครับ แทงออกไปนะถุยสัตว์แทงไม่โดนเหลี่ยม ส่งตีน โทษที นี่นะช่องไฟห่างหนึ่งลูกเห็นไหมเนี่ยช่องไฟห่างหนึ่งลูกนะครับให้คุณแทงครึ่งใบนะครับ เดี๋ยวมันลงเองฮะครึ่งใบนะครับ มานี่ เหี้ย นี่นะครับ วิธีทำวิธีเล็งเนาะให้เราเอาขาวพุ่งไปหาหลุมนะครับ ผ่านดำไหมไปหาหลุมนะผมจะตบแดงไม่ดีนะผมก็ดูช่องไฟนี่ครับถ้าช่องไฟมันมีช่องไฟประมาณลูกหนึ่งผมจะแทงประมาณครึ่งใบนะครับ ประมาณครึ่งใบนะครับ คำว่าประมาณคงเข้าใจเนาะโดยประมาณนะครับอย่าลืมนะ ถ้าเกิดขาวพุ่งไปหาหลุมวัดเป็นเส้นตรงแล้วมีช่องไฟตรงนี้ห่างประมาณลูกหนึ่งให้แทงครึ่งใบนะครับ ให้แทงครึ่งใบ ให้แทงครึ่งใบนะครับ อันนี้ ถ้าเกิด มันห่างสองลูกอ่ะ นี่ครับเห็นไหมช่องไฟจะห่างสองลูกนะเห็นไหมช่องไฟตรงนี้ห่างสองลูกให้แทง1/4นะครับ1/4นะครับ โดยประมาณนะครับ ไอสัตว์ทำไมไม่ลงอ่ะ <laughs> ขอโทษทีนะแทงส้นตีนมากเลยนะครับ อย่าลืมนะขาวไปหาหลุมมีช่องไฟตรงนี้2ลูกให้แทง1/4นะครับ1/4แทงตรงไหนก็ตามที่ผมบอกครับแทง1/4นะครับ แทง1/4แทง1/4มันจะวิ่งเข้าประมาณนี้ถ้าไม่จมูกนี้ก็ลงไปเลยไม่จมูกนี้ก็ลงไปเลยนะครับ ถ้าห่าง2ลูกนะเอาละคราวนี้ เราก็รู้วิธีวัดละอ๋อ มันประมาณนี้เหรอวะมันประมาณนี้ครับมันประมาณนี้โดยประมาณนะมันไม่มีอะไรเป๊ะนะท่านผู้ชมนะต่อไปนะครับวัดก่อน1ลูก2ลูก3ลูก3ลูกนะตกลูกที่4เอาขาวตั้งนี่เราจะรู้ละ โดยประมาณนะ ชิบหายห่างประมาณ4ลูกเอ้ยห่างประมาณ3ลูกพูดผิด ถ้ามันห่าง3ลูกเราตีประมาณนะครับ1/8นะครับประมาณนะโดยประมาณ 1/8ครับ เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อหลักการไม่ยากนี่หว่าไม่ยากครับแต่ว่ามันโดยประมาณนะเว้ยมันไม่ใช่เป๊ะทุกลูกนะ มันแค่ให้รู้ว่า guideline มันจะไปทางนั้นนะครับห่าง3ลูกกว่าๆด้วยเนี่ย3ลูกกว่าๆก็1/8แต่อาจจะบางนิดนึง แต่อาจจะบางนิดนึงนะครับ เห็นไหม คราวนี้ต่อไปนี้ไปเจอลูก ข้างชิ่งแบบนี้ อย่างนี้ชิบหายจานจะลงไหมเนี่ยไม่ต้องกลัวครับวัดแม่งเลยนะห่างประมาณ2ลูกอ้าว2ลูกรู้แล้วอะไร1/4นี่เห็นไหมถ้าลูกเดียวครึ่งใบอ่ะถ้า2ลูกก็1/4ไง เรารู้แล้วไอ้เหี้ยขาวเปลี่ยนพอดี <laughs> เฮ้ยอ่ะแล้วนี่ก็คือหลักการในการวัดแบบง่ายๆนะครับ guideline นะท่านผู้ชมไม่มีอะไรเป๊ะหรอกนะต้องซ้อมบ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะเข้าใจไปเองนะครับ ตอนนี้พูดไปก็ยากเนาะโอ้ยไม่โถจานพูดแม่งง่ายนะมันไม่ยากแล้วมันก็ต้องฝึกอะครับเดี๋ยวมันก็ง่ายนะครับ อ่ะดูอันนี้บ้าง เอาขาวต่ำกว่าขาวต่ำกว่าลูกเป้าเห็นไหมต่ำกว่านะ เป็นไงวัดเลยชัวร์อุ้ยประมาณลูกกว่าลูกกว่าก็ครึ่งใบอะแต่บางหน่อยเห็นไหมครึ่งใบอะแต่บางหน่อยนะครับทุยไอสัตว์แทงไม่ตรงเหลี่ยม โอ้ยกูโทษทีโทษที มันต้องแทงโดนเหลี่ยมด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดมันชิดเลยนะถ้ามันชิดนะมันก็ก่อนถึงครึ่งใบไงเข้าใจป่ะอ่ะอย่างเงี้ยก่อนถึงครึ่งใบคืออะไร5/8ครับ เนี่ย5/8นะเข้าจมูกเลย เพราะฉะนั้นถ้ามันมีช่องไฟลูกหนึ่งนะ เนี่ยอย่างเงี้ย นะช่องไฟลูกหนึ่งแทงไปเลยนะประมาณครึ่งใบนะ ประมาณครึ่งใบ เข้าใจตรงกันนะ มันเหมือนกันแหละมันจะเป็นด้านข้างชิ่งเหมือนกันนะเราใช้ได้หมดนะ เนี่ยครับ เอาวัดไปโอ้โหอันนี้2ลูกวะ ประมาณเกือบ2ลูกอะถ้าเกือบ2ลูกก็คือก่อน1ถึงก่อน1/4อะ ใช่ไหมก่อน1/4ก็เลย3/8ไงก็เลยครึ่งใบไปจุดหนึ่ง เลยครึ่งใบไปจุดหนึ่งนะครับผมแทงไม่โดนจุดนะ คือวิธีวัดโดยประมาณนะ โดยประมาณครับเอา1ลูกเอา2ลูกเป็นหลัก อย่างเงี้ยนะ ห่างประมาณลูกครึ่งลูกครึ่งก็คือครึ่งใบแน่นอนละแต่บางหน่อยนึงแล้วแทงไปครึ่งใบอะแต่บางหน่อย ถุย อีเฮ้ย ทำไมกูเป็นคนแบบนี้ อ่ะดูกันเรื่อยๆนะครับผมก็วางไว้ ผมก็ซ้อมแบบนี้ครับแล้วผมก็ วัดเอาแบบเหมือนกันนะผมก็วัดเอาเหมือนกันนะครับประมาณไม่ถึง2ลูกถ้าไม่ถึง2ลูกก็คืออะไรครึ่งใบนิดๆถูกไหมครึ่งใบนิดๆก็3/8แล้ว ครึ่งใบนิดๆแล้วนี่คือลูกต่ำกว่าลูกเป้าโอเคไหมข้างชิ่งลูกต่ำกว่าลูกเป้า ต่อไปเป็นข้างชิ่งลูกเท่าลูกเป้า ต่อไปเป็นขาวเท่าลูกเป้า ขาวเท่าลูกเป้าเห็นไหมไม่ต่ำกว่าลูกเป้าขาวเท่าลูกเป้าเห็นไหมครับแล้วก็เล็งไปตามอัตราส่วนที่เราเรียนมาได้เลยแต่ต้องอยู่ด้วยนะว่าระยะขาวมันใกล้ลูกเป้ามากเปล่าถ้ามันห่างอย่างนี้ก็ทำแทงตามอัตราส่วนนะครับ เหลี่ยมตบหนามี2เหลี่ยมคืออะไร7/8กับ3/4ถูกไหมเพราะเหลี่ยมตบหนามีแค่2เหลี่ยมถูกไหมครับ แล้วก็รู้ละ7/8ลงไหมไม่ลงอ่ะไม่ลงกับ3/4ครับ แค่นี้ นะครับเพราะว่าเหลี่ยมตบหนามี2เหลี่ยมนะครับ3/4กับ7/8อันนี้กรณีเท่าลูกเป้าเห็นไหมครับเท่าลูกเป้า เท่าลูกเป้าหมดเห็นไหมเท่าลูกเป้าก็วัดตามองศาได้เลยนะครับเหลี่ยมตบหนา ก็เหลี่ยมนี้ก็ประมาณ3/4นะครับ <coughs> ถ้าเหลี่ยมเท่าลูกเป้าก็ไม่ยากใช่ไหมเอาต่อไปเป็นเหลี่ยมสูงกว่าลูกเป้าอ้าวเหี้ย นี่ หลุมอยู่นั่นอันนี้เหลี่ยมสูงกว่าลูกเป้า ถ้าเหลี่ยมสูงกว่าลูกเป้าเนี่ยมันก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเรามองสลับข้างครับซ้ายกับขวาซ้ายกับขวามันก็เหมือนกับต่ำกว่าลูกเป้าคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ไม่ยากนะครับ มันคล้ายๆกัน ก็สรุปก็คือต้องฝึกนะครับคุณต้องฝึกแล้วคุณก็จะ ค่อยๆจำมันได้นะครับต้องฝึกอ่ะ คุณรู้อย่างเดียวแล้วคุณไม่ฝึกมันไม่มีประโยชน์นะไม่ก็แทงไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ขาวต่ำกว่าลูกเป้า อันนี้จะเจอบ่อยแต่ถ้าขาวสูงกว่าลูกเป้าไม่ยากใช่ไหมเหมือนเหลี่ยมตบทั่วไปถูกไหมครับเหลี่ยมเท่าลูกเป้าก็เหมือนเหลี่ยมตบทั่วไปนะครับแต่ถ้าเหลี่ยมต่ำกว่าลูกเป้าอย่างเงี้ยไอสัตว์ เหลี่ยมกับลูกเป้าทำไงอ่ะ มันก็จะยากใช่ไหมแล้วก็ใช้สัดส่วนที่ผมบอกไปนะอย่างนี้ก็ประมาณสัก5/8ประมาณ5/8นะครับ เห็นไหมประมาณ5/8เราต้องรู้อ่ะนะครับเราต้องรู้ คราวนี้เราจะมาดูลูกที่เราเจอกันบ่อยมาก นี่ไงลูกส้นตีนนี่แหละครับ เนี่ยลูกนี้ เจอบ่อยมากก็คือตบหลุมมุมยากอะ ต้องตบด้านนี้ตบด้านนู้นยากใช่ไหมตบด้านนี้แล้วก็วัดก่อน โอ้ยมันห่างประมาณ3ลูกกว่าถ้า3ลูกกว่าตีไปเลยครับ1/8ต้องมีนะครับ หนาบางก็ต้องฝึกเอานะครับ กินเหลืองสวยๆเลย พอแล้วไอสัตว์ไอส่งเกียไอส่งเกียไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยไม่ฝนเลย โทษที เอาใหม่นะครับ วัดไปนะครับนี่ประมาณ3ลูกกว่า3ลูกกว่าคืออะไร1/8อย่างน้อยนะครับหนาบางก็แล้วแต่เรานะกินเหลืองสวยๆกดตูดไว้นะครับ โชว์ ไอสัตว์กินเหลืองไปกินอะไรวะนะช่างแม่งเถอะเอาแค่ลงก็ยากพออยู่แล้วนะครับนี่ก็คือวิธีเล็งนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องไปกลัวนะว่าเฮ้ยให้มันจะลงเปล่าวะคือมันเป็น guideline เราฝึกบ่อยๆเราก็จำได้ไปเองนะครับฝึกบ่อยๆนะครับแล้วเราก็จะจำได้ไปเองนะครับไอ้เหี้ยแทงหมาไม่แดก ปึ๊บมันนี่เลยครับ นี้ เราก็จะ เห็นไหม เราวางไว้นะครับลองวัดดูนะฮะมันประมาณสัก3ลูกเราก็ตีไปประมาณ1/8แต่หนาหน่อยใช่ไหมเราค่อยๆพัฒนาไปเองครับเดี๋ยวมันก็จะได้นะตรงนี้ โอ้โหจมูกว่ะ ก็ประมาณนี้นะมันบอกก่อนนะท่านผู้ชมไม่มีอะไรเป๊ะ ไม่มีหาอะไรเป๊ะทั้งนั้นนะครับ มันแค่ประเมินประมาณนะครับ อย่าลืมนะ เอาด้านนี้บ้างเนาะเอาด้านนี้บ้างนะครับ เอาด้านนี้แล้วก็วัดเลยนะครับโอ้โหไอสัตว์4ลูกมั้งเนี่ยนะเกือบจะ4ลูกเราก็ใช้1/8เป็นตัวกำหนดนะครับแล้วเราจะหนาบางเราก็ไปปรับเอานะครับ เห็นไหมเราใช้1/8เป็นตัวกำหนดหนาบางเรากำหนดเอานะครับเราต้องใช้ความชำนาญ คือไม่ต้องฝึกบ่อยๆอ่ะพูดง่ายๆนะครับแล้วมันใช้กับลูกหลายๆลูกได้นะอย่างเช่นลูกเขียวลูกนี้เห็นไหม นี่เห็นไหมลูกเขียวลูกนี้ผมจะตบลูกนี้ผมวัดโอ้โหห่างประมาณเกือบ3ลูกว่ะ ถ้าเกือบ3ลูกแทงอะไรก็เกือบ1/8แต่ก็ไม่ใช่1/8แล้วนะ เกือบ1/8แต่ไม่ใช่1/8นะประมาณนี้ก็คือมันต้องพูดง่ายๆคือ1/8แต่ว่าหนา นะเพราะมันห่างประมาณไม่ถึง3ลูกไง หลักการมันมีอยู่เนาะเราก็เอาไปปรับใช้เอานะครับ ใครชอบรายการหรือสนับสนุนรายการนะครับตามบัญชีนี้นะวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับนะ อย่างนี้ห่างเท่าไหร่2ลูกใช่ไหมเกือบ2ลูกอ่ะเกือบ2ลูกก็อะไร1/4อ่ะ ไม่รู้ละมันเอาโดยประมาณนะเอา1/4ไอ้เหี้ยขาวไปไหนนะ เฮ้ย สารเลว สารเลว อ่ะก็ปรับใช้เอานะตรง เจอตรงไหนก็ลองใช้ดูนะครับมันโดยประมาณนะครับลองวัดไปครับโอ้โหห่าง2ลูกว่ะ2ลูกอะไร1/4เนาะแล้วก็แทงไปเลยครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะแทงแม่งไปเหอะลงไม่ลงช่างแม่งแต่แล้วเราโดยประมาณเนี่ยเฮ้ย เราแทงโดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับมันไม่จำเป็นต้องเป๊ะอันนี้ ขาวตั้งนี่แดงอยู่นี่เห็นไหม วัดเฮ้ยมันก็คล้ายๆกับที่อาจารย์สอนเมื่อกี้นี่หว่ามันก็คล้ายกันแล้วก็วัดเข้าไปนะครับนะ มันก็ห่างประมาณ2ลูกกว่าๆนะครับ2ลูกกว่าก็คือครึ่งใบเลยไปแล้วต้องเป็น1/4แล้วใช่ไหมแล้วก็แทงประมาณ1/4ครับ เพราะว่ามันห่าง โดยประมาณ2ลูกอ่ะ2ลูกคือ1/4ใช่ไหม ก็ใช้ได้หมดอ่ะนะเอาไปลองใช้กันดูนะก็สนุกสนุกเนาะ วันนี้ต้องลาไปก่อนละนะครับอย่าลืมนะฝึกบ่อยๆ ร่างกายจะแข็งแรงทุยสัตว์เกี่ยวเด้อ ผมก็ไม่รู้กูพูดไปเรื่อย ฝึกบ่อยๆนะครับร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับ ฝึกบ่อยๆนะแล้วรับรองว่าท่านผู้ชมจะแม่นไปโดยปริยายนะครับ แบบแม่นแบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเหี้ยอยู่ๆกูก็แม่นขึ้นมาเฉยๆก็ถูกต้องนะครับ มันจะเป็นไปตามนั้นนะครับถ้าคุณฝึกบ่อยๆนะถ้าฝึกบ่อยๆนะแต่ถ้าคุณไม่ฝึกเลยนะมันจะลืมนะสมองมันจะไม่จดจำ แต่ฝึกทุกวันสมองจะจดจำเหลี่ยมไปเองจะจดจำกล้ามเนื้อการออกคิวไปเองนะครับ อย่าลืมฝึกกันแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับคัมภีร์สนุกเกอร์บายครับ